สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มานามาปลูกมันมาสามมัน เอารถปลูกเบิ่งดูพี่น้อง มันสิเกิดนี่บ่ มันสิเกิดบ่เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งซอยกัน กากซากอยู่ บาดนี้มันเสียบลงบ่ดี ได้น้ำเสียบได้บาดนี้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เจ้าของกับเมียหลาย เขาก็ทันกิน มาแต่เช้าๆพุ่น โอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้อง สิเกิดบ่ สิเกิดบ่พี่น้อง มันสิเกิดบ่ เบิ่งแหน่ กากซาก ต้องมาสามมัน นั่นเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ เหลือตั้งบักหลายสิแล้วบ่ มื้อนี้ผู้เดียว แดดกับเขาห่มตอนนั้นเนาะ มันแดดจะให้ เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ